เห็นการทำสงครามของ อิสราเอลและปาเลสไตน์ ทำให้นึกถึงพุทธภาษิตบทหนึ่งว่าชยังเวรังปสวติ ผู้ชนะย่อมก่อเวร ทุกขังเสติปราชิโตผู้แพ้ย่อมอยู่เป็นทุกข์ พุทธภาษิตบทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรารภพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งทำสงครามกับพระเจ้าอาชาติศัตรู พระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นเป็นกษัตริย์แห่งแคว้นโกศลเมืองสาวัตถี ส่วนพระเจ้าชาติศัตรูนั้นเป็นกษัตริย์แห่งแคว้นมคธเมืองราชคฤห์ ทั้งสองแคว้นนี้เดิมทีมีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน เพราะพระราชมารดา ของพระเจ้าอาชาติศัตรู ซึ่งเป็นพระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระเจ้าอชาตศัตรูนั้น พระนางเวทีพระราชมารดาของพระเจ้าอาชาติศัตรู เป็น พระกนิษฐภคินีหรือเป็นน้องสาวของพระเจ้าปเสนทิโกศล เพราะฉะนั้นสองแคว้นนี้ก็เป็นดองกัน พระเจ้าชาติศัตรูก็เป็นหลานของพระเจ้าปเสนทิโกศล ภายหลังเมื่อพระเจ้าชาติศัตรูนั้น เชื่อคำยุยงของพระเทวทัต ปรงพระชนพระเจ้าพิมพิสาร ทำให้พระราชมารดาตรอมพระทัยแล้วก็สิ้นพระชนตามไปในที่สุด ทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นทรงกริ้วแล้วก็ลิบกาสิกคามซึ่งเป็นบ้านสวย ที่พระเจ้ามหาโกศลซึ่งเป็นพระราชบิดาพระราชทานแก่ น้องสาวคืน ทำให้เกิดสงครามแย่งชิง ครั้งที่หนึ่งพระเจ้าชาติศัตรูก็ชนะครั้งที่สองก็ชนะครั้งที่สามก็ชนะ ทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นเกิดความ ตรอมใจเกิดความเศร้าโศกว่า เหตุไฉนจึงไม่สามารถที่จะชนะหลานชนะเด็กรุ่นหลังได้ ทำให้เกิดความทุกข์ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของพุทธภาษิตว่า ผู้ชยังเวรังปสวติผู้ชนะย่อมก่อเวร ทุกขังเสติปราจิตโตผู้แพ้ย่อมอยู่เป็นทุกข์ ที่ว่าผู้ชนะย่อมก่อเวรนั้นหมายความว่า ผู้ที่ชนะมักลำพองใจว่าตัวชนะ มักแสดงกิริยาเยาะเย้ยถากถางผู้แพ้ เป็นการสร้างศัตรูโดยปริยายบางครั้งท้าทายให้ผู้แพ้มาต่อสู้ใหม่เป็นการยั่วยุ ให้มีการพนันขันต่อกันต่อไปอีก ที่สำคัญก็คือผู้ที่ชนะนั้นไปก่อเวรกับผู้แพ้เข้าไว้โดยไม่รู้ตัว ซึ่งผู้แพ้ก็จะหาทางมาแก้แค้นแน่นอนไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่ง เป็นการผูกเวรกันโดยแท้ อีกบทหนึ่งที่ว่า ผู้แพ้ย่อมอยู่เป็นทุกข์หมายความว่า ผู้ที่แพ้นั้นย่อมเกิดความทุกข์เกิดความเดือดร้อนย่อมมีความเสียใจมีความเสียดาย เพราะเสียทรัพย์ไปบ้างเพราะเสียหน้าเสียเกียรติบ้าง ย่อมนั่งคิดนอนคิดที่จะเอาชนะคืนให้ได้ ทำให้จิตวุ่นวายอยู่กับการแก้แค้น อยู่กับการที่จะไปแข่งขันเอาชนะคืนให้ได้ร่ำไป นี่คือใจความในพุทธภาษิต พระเจ้าปเสนทิโกศล ในการทำสงครามครั้งที่4นั้นทรงได้วิธีการและก็สามารถที่จะชนะพระเจ้าชาติศัตรูและสามารถจับพระเจ้าชาติศัตรูได้ แต่ทรงเห็นว่าเป็นหลานจึงทรงพระราชทานอภัยโทษปล่อยไป และก็พระราชทานพระราชธิดา ให้เป็นมเหสีของพระเจ้าชาติศัตรู ทำให้สองแว่นแคว้นมีสัมพันธไมตรีกลับคืนดังเดิมอีกวาระหนึ่ง เพราะฉะนั้น การทำสงครามจึงเป็นเหตุให้เกิดการ ก่อเวร ผู้ได้รับความเสียหายก็เกิดความ ทุกข์เกิดความเดือดร้อนเกิดความเครียดแค้นชิงชัง เพราะฉะนั้นสงครามจึงเป็นเหตุของความสูญเสียทุกอย่าง สิ่งที่จะทำให้ไม่เกิดการสงครามไม่เกิดการเบียดเบียนกันก็ต้อง แผ่เมตตา มีเมตตามีความรักมีความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หากเราทุกคนสามารถที่จะแผ่เมตตามีความรักความปรารถนาดีต่อกันได้ สงครามการเบียดเบียนกันก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นต้องพยายามมีความอดทนอดกลั้น ต่อสิ่งที่มากระทบแล้วพยายามปลูกเมตตาความรักความปรารถนาดีต่อกันโลกก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุขไม่มีสงครามขอเจริญพร